สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูผักป่าพี่น้องมาดู วันนี้มาสำรวจป่านะคะ นี่ จะพามาเก็บผักป่านะคะเนี่ยดู Mitä nimi Timo tämä?
Maitohorsma.
Maitohorsma นะคะเนี่ย ผักป่าฟินแลนด์พี่น้อง ผักนี้ก็กินได้นะคะเนี่ย เนี่ย ผักที่กินได้อันนี้เนี่ย ไม่มีพิษนะคะเนี่ยดู ใบเขาจะลักษณะนี้เนาะ ตามาบอยช่วยกินได้มาตามา เอาไปลวกจิ้มพริกอร่อยเลย ไปแกงส้ม เนี่ยพี่น้อง กำลังออกเลย เต็มเลย เต็ม ผักป่านี้ เนี่ยกินได้ผักป่านี้พี่น้องอันนี้ก็กินได้ เป็นยาเนาะ มีต้นขาวกับต้นแดง ต้นขะต้นขาวกับต้นแดงเลือกเอาเลยเนี่ย เนี่ย เออนี่นี่สวยมากเลยเนี่ย แย่งกันเก็บ ปูในนั้นปูคือว่ะ สีแดงอร่อยนะคะ เนี่ยอันนี้ใช่ผักกรูดหรือเปล่ากินได้ปะ คนไทยเขาเก็บว่ากินได้เนาะ เราไม่เคยกินก็อย่าไปกินนะคะ กินมันอยู่ที่ในหนังสือคนฟินนะเนาะ อันนี้เขาบอกกินได้เนี่ย ใช่ปะ ผักกรูดชนิดไหนมั้ง ผักกรูดที่ขาเหมือนตะขาบนะกินได้ ไม่มีพิษ วันนี้แดดออก จ้าเลยพี่น้อง ไปสามโมง เต็มเลย นี่พี่น้อง หายอดอวบๆ ป่าบลูเบอรี่ที่เรามาเก็บ สะอาด ตัวนู่นนู่นนู่นตัวตัวทางนู้นป่าบลูเบอรี่นู่น โอ้ยแดดออกจ้าเลย